วันนี้จะมีนายท่ามาตรวจเรือนะคะ เราก็มานั่งรอก่อนค่ะ ตื่นเต้น เราจะได้ทะเบียนเป็นของเราเองนะคะ มานั่งรอ ระหว่างรอกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับ นี่อร่อยอีกแล้วจ้า หลังกินเสร็จนะคะ เราก็มาดูเรือเราไปพลางๆก่อนนี่คือเรือของเรา เราใส่ชื่อแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีทะเบียนเราก็เลยยังไม่แปะชื่อ มาดูความเรียบร้อยของเรือว่ามีอุปกรณ์ครบตามที่นายท่าต้องมีไหมคะ เพราะมันต้องมีเสื้อชูชีพ มีถังดับเพลิงไฟต้องพร้อมตรวจ เครื่องต้องพร้อมเวลาเขามาตรวจทะเบียนจะได้ออกให้เราเร็วๆค่ะ ระหว่างรอก็ตรวจดูความเรียบร้อยของเรือไปพลางๆก่อนนะคะ อันนี้คือเรือของเราลำไม่เล็กไม่ใหญ่บรรจุคนได้หกคนนี่คือเจ้าแม่เจ้าที่ <laughs> เจ้าพี่นางเธอ ร่วงโรย นี่เจ้าท่าก็มาแล้วนะคะ ตรวจลำอื่นก่อนก่อนที่จะมาเรือของเรา ทุกอย่างผ่านเรียบร้อย ทุกคันเรียบร้อยก็รอไปต่อทะเบียนนะคะบาย